ทุกคนหลายคนชอบถามว่าอายุ 35 ปีทำไมหน้ายังดูเด็ก อายุ 35 ปีทำไมริ้วรอยไม่มีทำไมแบบฝ้าไม่มีทำไมสิวไม่มีทุกคนค่ะตุ่มต้องบอกก่อนเลยว่าตัวนี้เลยค่ะตุ่มใช้เซตนี้เลยนะคะ ที่ตุ่มขายเองแล้วก็ใช้เองจริง ๆ ด้วยที่สำคัญนะคะ พี่ๆรอบข้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของคลินิกความงามคลินิกดังนะคะ คุณหมอเจ้าของร้านเพชรพลอยนะคะ เพื่อนๆที่แบบว่าเคยติดของแบรนด์เนมตอนนี้นะคะโดนตุ่มวางยากันแทบทุกคนค่ะแล้วก็เข้ามาเป็นตัวแทนกันแทบทุกคนค่ะแล้วก็ขายดีมากด้วยที่สำคัญพี่ๆชมว่าเฮ้ยครีมใช้ดีมาก จากที่เคยใช้ครีมแบบเคาน์เตอร์แบรนด์แพงๆตอนนี้ต้องแบบหันมาใช้เนี่ยตัวเนี้ยที่แบบราคาเพียงแค่ 440 บาทค่ะ ชุดนี้ส่งฟรีด้วย คือชอบแล้วก็ติดมากที่สำคัญนะคะ ชอบในความเป็นออร์แกนิก ชอบในความที่ไม่มีสีนะคะ ไม่มีกลิ่น ไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ ชอบในความที่เป็นความเข้มข้นจริงๆนะคะ ของสมุนไพรจริงๆ ทุกคนค่ะ ตุ่มใช้เซตนี้นะคะ ตัวนี้เป็นวิตามินโสมไข่มุกนะคะ เซตนี้จะแถมกันแดดหน้าฉ่ำด้วยนะคะ เซตนี้ทั้งเซตเพียง 290 บาทส่งฟรีนะคะทุกคน หรือว่าใครที่อยากจะใช้แบบความฉ่ำความฟูนะคะ เซตนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นเซรั่มนะคะใบบัวบกของพรทีน่าที่ขายดีมากๆค่ะทุกคน เซตนี้รวมกันเพียง 440 บาทส่งฟรี หน้าฉ่ำหน้าเงาหน้าวาวแน่นอนค่ะทุกคนค่ะผิวดีมากๆนะ ตุ่มอายุ 35 ปีแล้วนะทุกคน 35 ปีค่ะทุกคนค่ะ ที่สำคัญใครที่อยากล้างหน้าแล้วแบบฝ้าจาง ฝ้าหายสิวยุบไวหัวสิวแห้งไวต้องตัวนี้ด้วยค่ะทุกคน สบู่ของพรทีน่านะคะ ตุ่มจะบอกว่าทั้งหมดนะคะ ทั้งเซตนี้นะคะอายกให้ดูเลย ทั้งเซตนี้นะคะ ทุกคนค่ะเพียง 490 บาทส่งฟรีย้ำ 490 บาทส่งฟรี ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ แนะนำเลยค่ะ ใครที่อยากผิวฉ่ำผิวเด้งผิววาวนะคะ ทุกคนต้องเซตนี้ค่ะของพรทีน่าสนใจนะคะทักเข้ามาสอบถามได้เลยค่ะทุกคน ใครใช้ก็รัก ใครใช้ก็หลง ใครใช้ก็ชอบ เพราะว่าน้องดีจริง ๆ ค่ะ